สิมาคืนฮอดหยังตอนนี้
เอา
ลูกก็บ่ยอมรับแม่แหม
แม่สำ สวัสดีนะครับ หนูชื่อเต้ยเด้อ เต้ยเฮ็ดรายการนำหาคนที่เพิ่นพลัดพรากจากกันแม่ พี่นุชหรือว่าพี่พี่น้อยใช่ไหม
ปหน่อยแม่ย่า
พี่น้อยเพิ่นสินำสินำหาแม่
นำหาแม่ใส่แม่ก็อยู่บ้านนั่นคือว่าไปหาเอาเลย
เขาให้รายการหนูมาช่วยนำหาแต่ที่
แล้วเขาจะหาไปเฮ็ดหยัง
เขาขึ้นฮอดล่ะ
สิมาคืนฮอดหยังตอนนี้
เอา แม่หูบ่ล่ะ
ไปไปนั่งเตียงเว้ากันสั่น
อ่าโอเค โอเคโอเค
เออ
นี่แหละพี่พี่น้อยใช่ไหม ถ้าบ้านนี้เขาต้องเรียกพี่น้อย
เออ อืม
ขอให้รายการเต้ยอ่ะช่วยตามหาแม่ให้หน่อย
เขาก็ฮู้อยู่แล้วสิให้ตามหาเฮ็ดหยัง
บ่ฮู้เด้
หยังสิบ่ฮู้
ทำไมล่ะ มันเกิดอะไรทำไมแม่คิดว่าเขารู้ล่ะ
เขาก็ฮู้อยู่แล้วเขาไปหากันแล้วแม่เขาเขาบ่ได้ยอมรับกันน่ะ ลูกก็บ่ยอมรับแม่แหม
อืม
เมื่อไหร่ที่เขาไม่ยอมรับกันที่แม่บอก
โอ้ยมันก็โดนแล้ว
ค่ะ เหมือนเขาเคยเจอกันเหรอ
เออ
เอ้า
เขาไม่เคยเจอกันไม่ใช่หรอ
ที่
เคยแล้ว
ฮะ
ตอนเด็กหรือเปล่า
พี่ กับบ่เด็กกับยายเติบแล้วยายแล้วเขาก็มาหาบ้านนี่เรื่อย
ข้อมูลจากแม่เอนทางนี้ที่บอกอีเต้ยเล่นเอาสับสนทีเดียว เรื่องเล่าที่บ้านหนองป้านกับสิ่งที่ได้รับฟังจากพี่นุชอย่างกับหนังคนละม้วนเลยนะครับ แม่เขาชื่ออะไร
ซื้อหยังก่อนเหรอ
หนูบ่รู้ชื่อเพิ่นแหมย่าบ่เคยถามจักเที่ยมาก็
<laughs> เออซื้อหูซื้อจังไหนเนาะจำบ่ได้ลืมเลยล่ะ
แล้วแล้วถามนิดนึงว่าแล้วตอนนั้นน่ะที่ตอนเขาเอาอุ้มมาให้พ่อแม่บุญธรรมของพี่ยา เขาเขาเขาเอามาให้เพราะอะไรเหรอ เพิ่นก็สิเลี้ยงบ่ไหวแหมค่ะ
เลี้ยงบ่ไหวผู้นี้บ่มีลูกแหม
แต่เขารู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหมอ๋อ
เออ อืม เขาบ่มีลูกเขาเลยเอามาให้ พอเอามาให้เลี้ยงแล้วเขาก็เลยได้ แฟนคนนี้
อ๋อ ก็ได้พี่สุริยาขึ้นมา
อืม
อ๋อ
กับน้องสุริยะกับน้องอีกคนหนึ่ง
แล้วพ่อพ่อเขาล่ะ พ่อจริง ๆเขาล่ะครับแม่พ่อของ
อันนี้แฮงบ่ฮู้จักเที่ยเนาะพร
ไม่รู้ใช่ไหมมีแต่แม่
มีแต่แม่ที่มา
เห็น
มา
หา
แต่แม่เออเออแม่นอ้ายมันอยู่บ้านป้าตองอะล่ะ ซื้อตึตึง
ชื่อตึง
ตึง
ตึง
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้